ลัคนาราศีมังกรมีดาวพฤหัสบดีได้ราชาโชคในรอบ 12 ปี ส่งผลให้ได้รับทรัพย์ชิ้นใหญ่ได้บ้านรถที่ดินได้โชค3ชั้นเฮง3ต่อมั่นคงแบบสุดๆแล้วเรายังมาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดกันอีกด้วย สวัสดีครับทุกท่านและยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีมังกรครับ เพราะดาวพฤหัสบดีที่จะย้ายมานี้นะครับได้ถึง3ตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหยินดีด้วยเลยครับแล้วดาวพฤหัสบดีจะมาในวันไหนครับ19 เมษายนนี้แล้วนะครับอยู่ไป1ปีเต็มถึง30 เมษายน 2567 ครับ1ปีนี้กับโชค3ชั้นเฮง3ต่อเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูโชคชั้นที่1กันเลยนะครับนี่เลยครับได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหอันนี้ก็ดูยิ่งใหญ่เลยนะครับเพราะเป็นราชาโชคไม่พอครับโชคชั้นที่2คืออะไรรู้ไหมครับ ดาวพฤหัสเป็น4แก่ลัคนาเขาเรียกพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันธ์ผู้ดีโอ้โห แช่มช้อยเจริญพงพันธ์ผู้ดีอันนี้ก็เจริญรุ่งเรืองเมตตามหานิยมเห็นไหมนี่คือปทุมมาเกณฑ์ใครเห็นใครก็รักอันนี้ก็ดีนะครับแล้วตำแหน่งที่3ครับที่จะได้อีกนะครับก็คือ เขาเรียกว่าอัมพุอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์ครับ อัมพุพลจุ่งแจ้ง4สถานพุทธสุขชีวาวานส่งสร้อยจันองค์ประภัยพานลุจิเลขคุณย่อมแสดงใช่หนอยศนั้นถึงพญาโอ้โหเป็นพญาเป็นพระราชาดีๆทั้งนั้นเพราะพฤหัสเป็น4แก่ลัคนาราศีที่เป็นสัตว์น้ำก็คือมังกรเนี่ยเห็นไหมนี่แหละ เป็นถึงพญาเป็นถึงราชาถึงได้บอกไงว่าโชค3ชั้นเฮง3ต่อเพราะฉะนั้นแปลว่าชาวมังกรมันจะดีคูณ3หรือยกกำลัง3ครับโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นเรามาดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรกันบ้างแน่นอนครับเข้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินเนี่ยมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะครับใครยังไม่มีจะตั้งหลักตั้งตัวได้มั่นคงแบบสุดๆในรอบ12ปี ใครทำอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วคอนโดบ้านรถที่ดินมือหนึ่งมือสองคึกคัก มากมายเจริญรุ่งเรืองใครทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่มีข่าวดีเห็นไหมครับโอ้โหมีแต่เรื่องราวดีๆครับเกิดขึ้นกับตัวเราเห็นไหมและสองก็คืออะไรการเรียนการเขียนการอ่านการศึกษาสอบติด ชิงทุน ได้หมดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอ้โหดูดีเลยนะครับตรงนี้ปทุมเกณฑ์ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เคารพนบนอบเรา เห็นเราเป็นดอกบัวนะเอาไปบูชากราบไหว้อันนี้ก็ดีใครยิ่งใครทำด้านโลกออนไลน์นะยิ่งประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ในหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองเห็นไหมครับ มีแต่เรื่องราวดีๆหรือเลขบ้านเลขรถจะออกบ่อยไงเพราะมีดาวราชาโชคมีดาวโชคอยู่ในเรือนบ้านรถที่ดินนะได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นก็ให้รู้ไว้ และดาวพฤหัสยังมาจากเรือนสหัชชะครับ สหัชชะเป็นราชาโชคแปลว่าอะไรเดินทางสื่อสารเจรจาติดต่อเห็นไหมทำให้เกิดโชคเกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์เนี่ยนี่ก็ทำได้ต่อมาดาวพฤหัสมาจากเรือนวินาศ วินาศแปลว่าแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเด่นแก้ปัญหาดีออนไลน์แจ๋วนี่เห็นไหมไปทำเลยครับจะดีมากนะหรือบางคนซ่อมบ้านซ่อมรถ เนี่ยแล้วก็เลขบ้านเลขรถออกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าไม่ว่ามองจากมุมไหนชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยขึ้นมากเลยนะติดอันดับ top 3 top 5 ของ12ราศีที่ดาวพฤหัสย้ายเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น ช่วงเวลานี้อยากจะทำอะไรลงมือทำได้เลยครับจะประสบความสำเร็จจะขยายกิจการจะเปลี่ยนงานจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่จะแต่งงานจะมีคู่ จะเรียนต่อโอ้โหไปทำเลยครับแหมดีมากเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับแต่ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้เรายังมีดูเจาะลึกตามวันเกิดนะครับเพื่อให้มันลงดีเทลเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ลัคนาราศีมังกรเกิดวันอาทิตย์ก็คือ6โมงเช้าวันที่ถึงก่อน6โมงเช้าของวันอังคารวันจันทร์นั่นเองนะครับขออภัยด้วยนะครับ มงลงเลยนะครับตรงนี้เพราะเป็นราชาโชคครับ ก็คือดาว อังคารทำไมต้องดูดาวอังคารครับก็ดาวพฤหัสบดีไปลอยอยู่ในบ้านราศีเมษดาวอังคารเป็นเจ้าของบ้านมันก็ต้องดูด้วยแล้วดาวพฤหัสบดีเป็นอะไรครับเป็นอุตสาหะ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะได้เห็นว่า ถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศพระเดชแปลว่าชื่อเสียงอำนาจบารมีทรัพย์สินเงินทองหรือมีบ้านแล้วจะดูมีความมั่นคงมีบ้านแล้วจะยิ่งใหญ่นะครับได้บ้านหลังใหญ่ เนี่ยทำไปเลยนะครับแต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าเป็นอุตสาหะเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถครับก็ขยันสู้ลุย นะกัดฟันทำให้เต็มที่นะครับไม่ขี้เกียจไม่งอมืองอเท้าอันเนี้ยจะประสบความสำเร็จจะเจริญผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ นะครับหรือจะมีการเดินทางบ่อย แล้วก็เหนื่อยพักผ่อนน้อยบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายเราก็ทำเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวก็จะได้อยู่ดีเห็นไหมดาวอยู่ถึง30 เมษายน67เห็นไหมเพราะนั้นก็ลุยได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปลัคนาราศีมังกรเกิดวันจันทร์คือเกิด6โมงเช้าวันจันทร์ถึงก่อน6โมงเช้าวันอังคารนะครับดาวอังคารเป็นอายุดาวพฤหัสบดีเป็นมูลละอันนี้เริ่มชัดแล้วเพราะอะไรมูลละแปลว่ามูลค่าทรัพย์สินที่ดินบ้านรถอสังหา นะและดวงเรือนพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินเนี่ยมีเกณฑ์ได้ครับ บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินใหม่ครอบครัวใหม่อะไรที่มันดีๆใหญ่ๆแต่เราต้องไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอายุหน่อยเช่น ทำกับคนมีอายุ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาช่วยเหลือทำให้เรารวยมีวันนี้ก็ได้ หรือไปทำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพดูแลสุขภาพมันแหละให้ดีขึ้นบำบัดดูแลรักษาส่งเสริมฟื้นฟูป้องกัน อาหารเสริมฟิตเนสอะไรแบบนี้ได้หมดเลยหรือบางคนเป็นเขาเรียกโค้ชเป็น expert ให้ข้อมูลกินอะไรยังไงถึงจะสุขภาพดีเนี่ยได้เหมือนกันเห็นไหมเพราะนั้นก็ทำไปเลยครับใครเกิดวันจันทร์ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่ามีโปรเจกต์จะทำอะไรนะครับจะได้ร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ ต่อไปลัคนาราศีมังกรเกิดวันอังคาร วันอังคารคือ6โมงเช้าวันอังคารถึงก่อน6โมงเช้าวันพุธเท่านั้นนะครับ ก็อังคารเป็นบริวารดาวพฤหัสเป็นสีสีก็คือดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง แสดงว่าเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ออกก็ได้นะครับ เพราะดาวราชาโชคที่เป็นสีด้วยเห็นไหมไปรออยู่ในเรือนบ้านรถที่ดินและบริวารก็แปลว่าอะไรตัวเราเองก็ได้เป็นคนขยันเป็นคนสร้าง เนื้อสร้างตัวเนี่ยสร้างความมั่นคงทำเองทำไปเลยจะประสบความสำเร็จนี่ก็ได้หรือถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วมีลูกน้องก็จะได้บริวารที่ดีมาส่งเสริมมาสนับสนุนให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ดูแลลูกน้องบริวารให้ดีเขาจะขยันตั้งใจทำงานนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญเนี่ยเห็นไหมได้หมดเลย หรือไปทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆเด็กๆพารวยอ่ะ บางคนก็ขายอาหารเกี่ยวกับเด็กขายหนังสือเด็กสอนเด็ก อนุบาลเด็กมหาลัย ติวเตอร์อะไรได้หมดเลยครับทำไปเลยครับดีมากครับเพราะฉะนั้นวันอังคารจะทำอะไรคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ลัคนาราศีมังกรเกิดวันพุธกลางวันพุธกลางวันคือ6โมงเช้าวันพุธถึง6โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับพุธ2ทุ่มวันพุธไม่นับไม่ใช่นะครับต้องไปดูวันพุธกลางคืน ดาวอังคารเป็นกาลกินีครับเจ้าของบ้านดาวพฤหัสเป็นเดช นะอย่าเพิ่งตกใจครับอ้าวกาลกินีไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่ กาลกินีและดาวพฤหัสไปอยู่ในบ้านเป็นกาลกินีว่าเราต้องเข้าไปปรับไปจูนไปซ่อมไปแก้แสดงว่ามีเกณฑ์ทำบ้านใหม่ตกแต่งต่อเติมบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถ รีโนเวทอะไรอย่างเงี้ยได้ทำไปเลยทำแล้วดีเลขบ้านเลขรถมีสิทธิ์ออกนะครับ หรือเราไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาดิออนไลน์สิเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างสิอะไรแบบเนี้ยจะดีนะครับมันจะถูกกระดวงเราทำแล้วจะประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับแต่ที่ต้องฝากก็คืออะไรอย่าไปคดโกงคอร์รัปชันตุกติกรวยทางลัด อะไรเงี้ยไปหลอกลวงคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โดนจับติดคุกได้เหมือนกันนะครับเพราะมีกาลกินีเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีไว้ก่อนแต่ก็ต้องบอกว่าการที่เราทำดีแบบนี้เราต้องขยันต้องเหนื่อยเป็น2เท่า3เท่าของคนอื่นนะครับก็ต้องยอมนะครับเพราะมันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จ นะแต่ถ้าใครขี้เกียจเพราะอังคารเป็นดาวกล้าแข็งขยันไงแล้วขี้เกียจก็จบเลยเหมือนกันนะจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมดูครบนะไม่ได้อวยอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครฟังถึงนี้จะได้เข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นใครเกิดพุธกลางวันคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับว่าจะทำอะไรอยู่นะครับ ลัคนาราศีมังกรเกิดวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีก็คือ6 โมงเช้าวันพฤหัสบดีถึง6 โมงก่อน6 โมงเช้าของวันศุกร์เท่านั้นนะครับ ก็ดาวอังคารเป็นอุตสาหะดาวพฤหัสเป็นบริวารนี่แหละเห็นไหมอังคารแปลว่าแก้กล้าแข็งขยัน และอุตสาหะก็ต้องยิ่งขยันมีวิริยะมีอิทธิบาทสี่ไงฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสา เพราะฉะนั้นต้องขยันใคร่ครวญในการทำงานตรวจสอบให้ดี นะครับก็จะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จขยันอ่านหนังสือ ขยันทุ่มเทในการงานขยันทุ่มเทในการเรียนขยันทุ่มเทในการจะมีบ้านมีรถทำไปเลยสำเร็จและบริวารคือดูแล้วไม่ใช่ใครก็ตัวเราเองนี่แหละเห็นไหม อันนี้ไม่ค่อยมีบริวารก็ได้แปลว่าเราทำเองไปเลยครับ แล้วดาวตัวเองเป็นราชาโชคโอ้โห จะมีโชคมาช่วยทำน้อยได้มากทำ10ได้ร้อยทำร้อยได้พันทำหมื่นได้แสนทำแสนได้ล้านอย่างเงี้ยคุ้มไหมล่ะก็ทำไปสิครับไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้วนะครับแค่มันต้องเหนื่อย เหนื่อยก็พักใช่ไหมครับแล้วเราก็ มาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานซอฟต์แวร์ AI เนี่ยก็มาประยุกต์ใช้ด้วยนะครับก็จะเป็นการดีทำให้เรามีบ้านมีรถหรือบางทีมีลูก <laughs> ไม่แน่นะบริวาร แปลว่าบางคนมีบ้านแล้วไงก็อยากมีลูกพอดีก็ได้ลูกมา สืบวงตระกูลมาเจริญรุ่งเรืองกับเราต่อเห็นไหมก็ยินดีด้วย ลัคนาราศีมังกรเกิดวันศุกร์คือเกิด6 โมงเช้าวันศุกร์ถึง6ก่อน6 โมงเช้าวันเสาร์เท่านั้นนะครับก็คือดาวอังคารเป็นสีดาวพฤหัสเป็นมนตรีครับโอ้โหอันนี้ เจิดจรัสมาก สีก็ความเจริญความสำเร็จบ้านดีครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องดาวพฤหัสเป็นมนตรีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูได้ทั้งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ราชาโชคโอ้โหสามเด้งฮะ อาจจะได้อะไรเยอะแยะมากมายกว่าคนอื่นแต่ก็ต้องอยู่บนความขยันความซื่อสัตย์ความถูกต้องยุติธรรม นะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไปทำเลยครับ มันจะขึ้นมากประสบความสำเร็จ ลงทุนอะไรไว้ก็จะได้ตามนั้นนะครับถ้าไม่ได้มีดาวร้ายๆมาทำมุม อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปลุยได้เลยนะครับเกิดวันศุกร์ครับแหมใครเกิดวันศุกร์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างครับว่าจะทำอะไรนะครับ ต่อไปลัคนาราศีมังกรเกิดวันเสาร์ก็คือ6 โมงเช้าวันเสาร์ถึงก่อน6 โมงเช้าวันอาทิตย์นะครับอังคารเป็นมนตรีดาวพฤหัสเป็นอายุและถ้าถึงราชาโชคปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์แหมแสดงว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นป๋าดันอย่างแน่นอนที่ทำให้เรามีบ้านมีรถมีความมั่นคงมีความร่ำรวยทรัพย์สินสูงขึ้นเลเวลมากขึ้นนี่เห็นไหมไปทำอะไรกับคนมีอายุไปทำอะไรกับทำดีกับบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติผู้ใหญ่ นะไปทำบุญ ทำบุญเขาเรียกอะไรนะ บ้านพักคนชราทำบุญกับคนมีอายุอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ดูมีอายุก็ยิ่งดีนะครับ หรือไปทำอะไรเกี่ยวกับ อายุเลยบำบัดดูแลรักษาสุขภาพอะไรแบบเนี้ยได้หมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นลุยเลยหรือเลขบ้านเลขรถออกก็ได้อีกเหมือนกันนะครับตรงนี้วันนั้นคนเกิดวันเสาร์มีแผนจะทำอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เพราะมันจะมีมุมจะสำเร็จครับ ลัคนาราศีมังกรเกิดวันพุธกลางคืนพวกคือ6 โมงเย็นของวันพุธถึงก่อน6 โมงเช้าวันพฤหัสบดีเท่านั้นนะครับ อังคารเป็นมูละพฤหัสเป็นกาลกินีเห็นไหมมูละแปลว่าบ้านรถที่ดินแต่แล้วเป็นกาลกินีไงมีสิทธิ์ได้บ้านมือสอง รถมือสองที่ดินมือสองบ้านหลุดจำนอง อะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ยังเป็นเกรด A นะเพราะเป็นถึงพระราชาอุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์คือไม่มีข้อเสียไม่มีตำหนิหรือมีตำหนิแค่นิดเดียวมองแทบไม่เห็น เอาไหมล่ะเอานะครับใช้ได้นะแล้วราคามันถูกลงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นะครับหรือจะไปตกแต่งต่อเติมขยับขยายบ้านทำห้องครัวเพิ่มต่อที่จอดรถเพิ่ม ทำไปเลยครับได้หมด แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าจะทำยังไงให้มันได้ดีเนี่ยกาลกินีคืออะไรเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างครับเหมือนผมเนี่ยจบมหิดลแต่ผมไปทำนักโหราศาสตร์มันก็มีเวลามีความเจริญมีความสุขความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นฉีกแนวหน่อยหรือเน้นแก้ปัญหาครับตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูเห็นใช่ไหมครับคนขายขยะแล้วรวยขายของมือสองแล้วรวย หรือคนที่เรียกว่าซ่อมบ้านซ่อมรถเป็นช่างอ่ะโอ้โหร่ำรวยเยอะแยะไปนะครับเห็นไหมนี่ได้หมดหรือเป็นเอ็กเพิร์ตเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยศึกษาอะไรให้ถ่องแท้หรือไปทำผ่านโลกออนไลน์ โซเชียลเพราะมันไม่เจอหน้ากันแต่มันส่งข้อความส่งข้อมูลได้ถึงกันหมด ทำได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นทางเลยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราไปหวังรวยทางลัดไปคดโกงไปหลอกลวงชาวบ้านไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จบนะครับโดนจับเช็คบิลได้นะครับตรงนี้เห็นไหมก็ฝากไว้ด้วยนะคงเป็นข้อมูลให้ทุกท่านได้เอาไปบริหารชีวิตได้เป็นอย่างดีฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามได้เลยนะครับตรงนี้ และก่อนจากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาหน่อยครับรูปหัวใจกดขอบคุณตรงนี้นะครับ เริ่มต้นที่40 บาทจนถึง 1,000 บาทและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้นะครับแบบเจาะลึกละเอียดเลยไงครับ และแน่นอนใครอยากดูดวงครับเพราะดูดวงเนี่ยไม่ได้ดูแค่ดาวดวงเดียวนะต้องดู10ดวงเดิมและ10ดวงจรเนี่ย add ไลน์ @เกตเทวา65ครับจะมีบอกทุกอย่างไปทำตามในไลน์บอกได้เลยหรือฟังต่อให้จบครับจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรนะครับ และยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลที่เป็นภาพดวงเราเองเนี่ยนะเราจะได้รู้ลัคนาเอาไปบูชาแบบไหนแล้วจะรวยเนี่ยบอกหมดเลยครับฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้